การมาของเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้รูปแบบพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจการพิมพ์ ปัจจุบันสื่อออนไลน์ได้รับความนิยมมากขึ้น ความต้องการผลิตภัณฑ์ด้านการพิมพ์แบบเดิมลดลง ทำให้ธุรกิจการพิมพ์ต้องเริ่มปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ขณะที่เทรนด์ดิจิทัลกำลังมีบทบาทต่อสังคมโลก ทำให้เกิดกระแสความนิยมสินค้าออนไลน์แบบต่อเนื่อง สินค้าที่ต้องมีบรรจุภัณฑ์จึงมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นเป็นโอกาสให้ธุรกิจการพิมพ์ได้ปรับตัวจากอุตสาหกรรมการพิมพ์แบบเก่า เป็นตลาดบรรจุภัณฑ์และงานแพคเกจจิ้ง และด้วยโอกาสที่เปิดกว้างในการทำธุรกิจ จึงเลี่ยงไม่ได้ที่การแข่งขันจะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น การเรียนรู้และปรับตัว จึงเป็นทางออกสำหรับผู้ประกอบการ เพื่อหลีกหนีการ disruption โดยเทคโนโลยี เลือกงานพิมพ์ที่ถนัด การเลือกงานพิมพ์ด้านที่ธุรกิจถนัดเป็นเหตุผลที่น่าฟังในช่วงการปรับตัว เพราะสามารถช่วยลดต้นทุนได้การจะรับงานให้ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าจะต้องใช้ทั้งกำลังคนและกำลังเครื่องพิมพ์จำนวนมาก ส่งผลให้มีต้นทุนสูง การเลือกรับผลิตอย่างใดอย่างหนึ่ง จะทำให้มีกำหนดเป้าหมายแคบลงและประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ปรับตัวสู่ digital printing การปรับรูปแบบสู่งานพิมพ์ดิจิทัลตามสมัยนิยม ทำให้สามารถรับงานได้จำนวนน้อยชิ้น ไม่ต้องทำปริมาณมากๆ เหมือนในลักษณะอุตสาหกรรมแบบเก่า ซึ่งจะสามารถจับตลาดในกลุ่มลูกค้า SME และ OTOP ได้ อาจมีการเพิ่มสายการผลิตโดยปรับเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรการผลิตที่มีราคาต่ำและควบคุมการผลิตด้วยดิจิทัล เพื่อรับงานสั่งพิมพ์ครั้งละไม่มาก ตอบโจทย์ลูกค้าขนาดเล็กและขนาดกลางที่มีอยู่มาก ซึ่งจะหมายถึงธุรกิจการพิมพ์จะสามารถมีโอกาสเติบโตได้มาก จากรูปแบบการทำธุรกิจของลูกค้าที่เปลี่ยนไป ดูแลลูกค้าแบบครบวงจร ในปัจจุบันมีผู้ให้บริการงานพิมพ์มากมายหลายตัวเลือก ดังนั้นศึกแย่งชิงลูกค้าจึงเข้มข้นกว่าในยุคก่อน ที่มีการแยกขั้นตอนการผลิตและการตลาดออกจากกันแต่ในยุคดิจิทัลเช่นนี้มีการแข่งขันสูง การดูแลการตลาดจึงอาจต้องเริ่มวางแผนร่วมกับลูกค้าตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต ใครที่เร็วกว่าเข้าใจลูกค้ามากกว่าย่อมมีโอกาสมากกว่า เช่นการนำเสนอแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย การแลกเปลี่ยนข้อมูลวิจัยกลุ่มลูกค้า สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้างานพิมพ์ และยิ่งลูกค้ามีความเติบโต ธุรกิจสิ่งพิมพ์ก็จะอยู่ได้ ลุยตลาดรักโลก กระแสรักโลกกำลังเป็นที่สนใจของสังคมลูกค้าในหลายธุรกิจเริ่มเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การจับตลาดกลุ่มสิ่งพิมพ์บรรจุภัณฑ์จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ และการปรับตัวมาสร้างสินค้างานพิมพ์ในกลุ่มบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็จะช่วยให้ธุรกิจมีโอกาสพบกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ต่อยอดเป็นคู่ค้ากันต่อไปได้ในอนาคต ร่วมกลุ่มเป้าหมาย การเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการสินค้าคล้ายๆกัน จะทำให้การสั่งซื้อวัตถุดิบสำหรับงานพิมพ์ถูกลง เนื่องจากต้องสั่งเป็นล็อตใหญ่การจัดกลุ่มลูกค้านอกจากจะมีผลด้านการควบคุมราคาต้นทุนวัตถุดิบแล้ว ยังส่งผลในเรื่องการสื่อสารทางการตลาดกับกลุ่มลูกค้า ตลอดจนบริการหลังการขาย ที่สามารถรู้ได้ว่าเรามีลูกค้ากลุ่มแบบไหนในการดูแล และจะดูแลอย่างไรให้ทั่วถึง แต่เป็นที่น่าพอใจสูงสุด ทั้งหมดนี้เป็นการปรับตัวจากการมาของเทคโนโลยีดิจิทัล ธุรกิจสิ่งพิมพ์เป็นธุรกิจที่ต้องทำงานร่วมกับเทคโนโลยีหลากหลาย ผู้ประกอบการธุรกิจการพิมพ์ย่อมเข้าใจดีถึงทฤษฎี เก่าไปใหม่มา แม้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคบนโลกออนไลน์ จะเป็นเทคโนโลยีคนละด้านกับอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีดิจิทัลนี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ เมื่อผู้บริโภคปลายน้ำเปลี่ยนพฤติกรรมไปพึ่งพาคอนเทนต์ออนไลน์ตามสมัยนิยมทำให้ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมการพิมพ์แบบเก่า ทั้งต้นน้ำและกลางน้ำต้องปรับตัวตามไปด้วย การดำเนินธุรกิจภายหลังการปรับตัวแล้ว ยังคงต้องเฝ้าระวังและศึกษาตลาดผู้บริโภคอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจให้มากที่สุด